สวัสดีค่ะ น้องมินินะคะโตโยต้าซัมมิตสาขาอ่อนนุชค่ะ วันนี้น้องมินิจะมาแนะนำรถสายประหยัดนะคะ เป็น YARIS ATIV นะคะ หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้มากับสีเทาเข้มนะคะ เน้นความสปอร์ตนะคะ แล้วก็ประหยัดนะคะ สปอร์ตยังไง คันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันแล้วนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ เป็นแถบแดงรอบคันนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ เพิ่มความสปอร์ตหรูหราเพิ่มเข้าไปนะคะพี่ รถรอบคันลองดูค่ะ ล้อนี่เป็นล้อขอบ สิบห้า นะคะ มากับศูนย์เลยนะคะ ไม่ได้เป็นชุดแต่งนะคะ อันนี้เป็นล้อมากับศูนย์นะคะ ส่วนน้ำมันรองรับตั้งแต่ อี ยี่สิบ ขึ้นไปนะคะ อี ยี่สิบ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า หรือว่าเบนซินนะคะ ประหยัดน้ำมันถึง สิบแปด กิโลลิตรนะคะ คันนี้ประหยัดจริงๆนะคะ เหมาะกับยุคนี้มากๆ เวลาเติมน้ำมันเพราะว่าแพงนะคะ คันนี้จะค่อนข้างสบายเลยนะคะ ประหยัดน้ำมัน ตัวนี้ใช้นี่เป็นสัญลักษณ์ตัว E นะคะ เป็น หนึ่งจุดสอง อี ค่ะ ใช่ รอบคันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ โอเค ภายในนะคะ เดี๋ยวน้องมิขออนุญาตนั่งนิดนึง อ่า คันนี้นะคะ ภายใน เอ่อต้องบอกว่าพวงมาลัยนี่เป็นแบบมัลติฟังก์ชันแล้วนะคะ สามารถรับสายโทรศัพท์ รับสายโทรศัพท์หรือว่าเพิ่มเสียงปรับเสียงโทรศัพท์ เอ่อ เพิ่มเสียงปรับเสียงเพลงนะคะ ผ่านจากมือเราได้เลยนะคะ ไม่ต้องเอื้อมมือไปกดเพิ่มเสียงตรงนี้นะคะ เพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยยิ่งขึ้นในการใช้งานเวลาขณะขับรถนะคะ ส่วนจอเนี่ยก็คือสามารถตอนนี้ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ นะคะ ก็คือสามารถเสียบเชื่อมต่อบลูทูธแล้วเปิดฟังเพลงระหว่างขับรถได้เลย โดยที่ลูกค้าไม่ต้องมาเลื่อนจากตรงนี้นะคะ สามารถทำจากมือถือแล้วก็วางขับรถได้เลยนะคะ เกียร์ตัวนี้เป็น ซี วี ที แล้วนะคะ โอเค อ่า ภายในนิดนึงค่ะ เอ่อ มากับเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้า ตกแต่งด้วยความสปอร์ตนะคะ คันนี้เป็นเบาะผ้า เป็นรูปแบบใหม่แล้วนะคะ เป็นผ้าที่ทำความสะอาดง่ายนะคะ น้ำเนี่ย เวลาน้ำหยดลงไปเนี่ย มันจะค่อนข้างซึมยากนะคะ ก็คือสามารถทำความสะอาดเนี่ยก่อนก่อนที่มันจะซึมเข้าผ้าได้เลย อันนี้คือข้อดีนะคะ โอเค ลองดูรอบคันแล้วเป็นไงบ้างคะคันนี้ สวยถูกใจไหมคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่างอย่างที่แจ้งไปคันนี้เป็นสายสปอร์ตนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมัน สิบแปด กิโลลิตร คันนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าใช้เงินออกรถเพียง ห้าพัน บาท ผ่อนนาน แปดสิบสี่ งวด นะคะ คันนี้อยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย บาท คันนี้อยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย บาทนะคะ ฟรีประกันภัยนะคะพรบหรือว่าฟรีค่าจัดนะคะ ลูกค้ากำเงินมา ห้าพัน บาท ก็สามารถออกรถคันนี้ได้เลยนะคะ เป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยแล้วผ่อนถูกมากๆ เพียง เจ็ดพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจยังไงสอบถามมาทางมินิหรือว่าทางในเพจนะคะ หรือว่าทักข้อความมาก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าคลิปหน้ามีมีรถคันไหนจะมาแนะนำเดี๋ยว พบกันอีกทีหนึ่งนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ